ก่อนที่ไปกินลาบพี่น้อง สัตว์ตับ ผัดดีเยอะแบบครับ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ่ยนี่ครับ มา ตุยเจียวครับ เข้าปากครับพี่น้อง
Wow.
จะคำครับ
Wow.
มาพี่น้องมาคนลาบกัน แซ่ได้ที่ละ มาเลย แซ่ดีไปเรียบร้อย พริกผงนะครับ ใส่ลงไปใส่ไปก่อน สัก2 ช้อน ข้าวคั่วนะครับ ใส่ไปอีก จัก2 ช้อนครับข้าวคั่ว ผงนัวนะครับ ผงนัวนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ้านข่อยบ่ใส่แต่มาเขาครับ จัดไป2 ช้อนครับพี่น้อง มันจั่งสิอูมามิกลมกล่อมครับ มา น้ำปลาพี่น้อง ใส่หลาย มันจะเข้มครับใส่ไปจักหน่อยหนึ่ง คน คนก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ คนแบบง่ายๆ บ้า สีกำลังงามครับพี่น้อง เลือดครับ น่าว่าอยู่ดอกใส่น้ำปลาหน่อยเลือดมันมีความเข้มอยู่พี่น้อง กัดกวนดูดเลยครับดึงลงไป ลงไปลงไป ในการครับพี่น้องเดี๋ยว ใส่ปลาถุงเลยครับ เดี๋ยวผมมาใส่ก่อน นะพี่น้องนี่แกงนะครับ เดี๋ยวมาซอยผักหอมใส่แล้วก็เป็นอันเรียบร้อยครับผมไปจัดจานกินกันแซ่บเลยครับพี่น้องไปครับแจ๋ว สวัสดีกันอีกครั้งครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับอยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้เหมือนเดิมครับพี่น้องมาเนี่ย พามากิน ลาบงัวครับลาบซีนครับนี่ครับ มันอาจจะเบิ่งสีสันบ่ค่อยสวยปานใดนะครับมันมืด นี่ก็เป็นเวลาประมาณสัก ทุ่มกว่านะครับพี่น้องก็มี ตับนะครับก็ได้จูบไปเบื้องต้นนิดหน่อยแล้วครับพี่น้อง มาก็มีผักแกมก็มีพริกขี้หนูครับ ผักกาดหิน นี่ครับผมผักกาดหินแล้วก็บักทั่วพี่น้อง เกี่ยวจุตับครับ แล้วก็มี จักโป่งกันยังครับพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆน้ำกันครับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ กินข้าวแลงครับผมพี่น้อง จวด แจ๋วครับพี่น้อง มา คุยลาบกระบาดครับ ถ้ามีไงสู่พี่สู่น้องเบิ่ง หาคืออยากกินข้าวแลงบ้าโถตับล้วนๆครับพี่น้อง บ้างคำเขาคำหน่อยครับ นี่ครับ คำมีไงเขาปากครับพี่น้อง
Wow.
ขมดีครับ ถ้าไม่ขมก็นี่ครับ มีหนองพอนครับ ใส่ได้แจ๋วเพื่อนครับ ตับตอนนี้ไงพี่น้อง ตับตอนนี้ไง แจ่วใส่ ปีมขม นี่ครับ คักขนาด ปรุงผักกาดหินลงไปครับพี่น้อง สุดยอดครับ ได้การ กับข้าวแลงมื้อนี้ กินเดือนละเทื่อสองเทื่อ กำลังดีครับกินดิบ ข้าวเป๊กๆกันครับพี่น้อง ตึกเป็ดครับพี่น้อง พอดีเขากำลังกินข้าวแซ่บ ในลาบนี่ก็ตับหลายเลยครับพี่น้อง นำคำในอะไร นำคำใหญ่ครับ มันเข้ากันกันแล้วเพราะกับผักกาดหินครับพี่น้อง ลาบงัว จุตับครับจุตับ สำหรับ FC ที่ขอมานะครับ ไอ้ขอจุเนี่ยนี่ครับผมจุตับ ภาพอาจจะบ่สวยงามนะครับ หวาน สุดยอด จาก FC นะครับขอมาว่าจุตับเนี่ย ก็ได้ตับมาน้อยหนึ่งครับ เพิ่นบ่ขายให้หลายเพิ่นว่าขายให้เป็นแค่ซ้ำซีนลาบได้อยู่ซั่น ก็เลยเด็ดลาบซีน พร้อมแล้วก็ มีตับมาจุจังหน่อยครับพี่น้อง น้ำเผ็ดพริกขี้หนูครับ หิน พี่แต่ไฟเห็นบ่แกงเนาะพี่น้อง มันไฟแกงวะนี่ จะได้เห็นสีสันอยู่ครับ ข้าวเหนียวคุยตับข้าวไม่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ คำนี้สำหรับ FC ที่ขอมานะครับ จุในอ้าย จัดให้เด้อ จุตับครับพี่น้อง เจียวบี ผมเป็นอะไรครับ นำผักกาดหินลงไปครับ หน้ามันได้ แซ่บครับพี่น้อง กินย่ำคำแนวเนี่ย ทุ่มสองทุ่ม อ๋อกำลังดีครับ สุดยอด เข้ามาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจแซมวันดีๆนะครับพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งครับ แต่ คอมเมนต์มาได้ครับว่าอยากให้กินหยัง เมนูใด อยากให้หยังสู้กินสู้เบิ่งคอมเมนต์มาครับ มีโอกาส แซมพ่อบ้านอินดี้จัดให้แน่นอนครับพี่น้อง จัดไปครับหนึ่งคำ ครับตับ ว้าว นุ่มนุ่มนุ่มครับ เผ็ดดีครับพี่น้อง โอ้ คือบ่เบิดดอกพี่น้องลาบก็ได้ว่าหน่อยๆก็หลายเติบอยู่ ติดใจตับตับสดดีครับมื้อนี้ หวานจ่วยครับ ยำมันดังกึบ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  ซื้อข้าวเหนียวมานำ4ห่อ บ่ปานใดครับพริกขี้หนูก็ได้ หวานแต่สิเผ็ดจนหูลูบ ครับบ่ปานใดครับรสชาติ ความเผ็ด ปุ่มเข้าไปครับ ตัวนี้ไม่เฮี้ยนะครับพี่น้อง จนนี้ฮีหูฮีตา อ่ะตับหนึ่งสามตอนพี่น้อง เบิ่นตาไปเบิ่งจัก สองดอกครับ
Okay. Yeah.
ไปลุย ครับ ลาบนี่ก็แซ่บไปด้วยครับ พี่ยังเกี่ยว มันเด็ดเปียกของเนี้ยมันเขามันบ่ค่อยอยากเลยยังอยู่สองถุงครับพี่น้องซื้อมาสี่ถุง ถุงที่สามกับไข่ไปหน่อยนึงนะ นี่ก็ถือว่าแซ่บอยู่ครับ ก็ฝากถึง FC นะครับ ขอเมนูนี้มา จุ ครับ มันจุตับครับแล้วก็ ลาบไปพร้อม กินข้าวแลงแซ่บๆน้ำกันครับกับแซมพ่อบ้านอินดี้ รับรองว่าแจ๋วแน่นอนครับ ตับอีกดอกครับ
Wow.
ยาวกับวาซาบิไทยครับพี่น้อง วาซาบิไทยผักกาดหิน สุดยอดแจ๋วครับพี่น้องเข้ากันครับ ลองน้ำบาดกันครับ เปลี่ยนสีครับสีมิกกี้เบิร์ด เลยเปลี่ยนสีใหม่ ฟินสุดๆ ก็ขอโทษขออภัยนะครับแต่ผู้ใดเปิดแล้วเบิ่งถึงช่วงดึกๆว่าโอ้หิวข้าว กะถ้ามีหยังอยู่ใกล้ก็กินไปก่อนนะครับ แต่ขออภัยครับ คันยามดึกๆบ่พอ คุยตับจุบาทครับพี่น้อง มันโก้ครับคิดอีหลี นะครับ
Wow.
สุดยอด ว้า สุดยอดครับ แซ่บ อ่ะ เกิดเป็นอันว่ามื้อนี้อะ ปิดท้ายไปกับตับตอนนี้ นะครับพี่น้องเนาะจุตับตอนนี้ ก็ฝากไว้ถึง FC นำนะครับ ไป ลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้กับตับตอนนี้ครับพี่น้อง จุ มันคือมาแซ่บแท้ สุดยอดครับพี่น้อง กับข้าวกันคือสิกินบ่เบิดดอกครับ เดี๋ยวเป๊กเข้าไปแล้ว มัน ก็สิกินกับแกล้มไปเลยข้าวเนี่ยก็คือสิ ยาสิงดไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้เบิ่งครับ รอบทิศทางของแซมพ่อบ้านอินดี้ นี่ครับ เครื่องปรุงเครื่องปอกเครื่องปรุงครับชูรสน้ำปลาข้าวคั่วพริกผงครับ นั่งอยู่ในสวน เนี่ยครับ เนี่ยครับพี่น้อง กินลาบ อยู่สวนหน้าบ้านครับ ไฟบ่ค่อยหุ่งปานใด มันเห็นบ่ชัดเจนปานใด ภาพอาจจะมัวไปหน่อยก็ขอโทษขออภัย พี่น้องคุณผู้ชมสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แซมพ่อบ้านอินดี้ก็ขอขอบคุณครับ แล้วก็ ลาไปก่อนครับมื้อนี้เจอกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าครับผมว่าจะกินหยังเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่ง กดติดตามให้ครับ กดกระดิ่งพร้อมกริ๊ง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 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับแซมพ่อบ้านอินดี้ขอลาไปก่อนครับวันนี้บ๊ายบาย แจ๋วครับ